ครับตอนนี้จิ้งหรีดแล้วก็ ฟักแล้วนะครับ รุ่นที่สองแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียงแผงไข่ เพื่อให้จิ้งหรีดเขาอยู่กันครับ เดี๋ยวไปดูการเลี้ยง แผงไข่จิ้งหรีดนะครับ อันนี้ก็ ที่ผมเลี้ยงมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแผงจิ้งหรีดก็จะ เลี้ยงอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เปิดช่องไว้ ระหว่างกลางให้เขากับเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ นี่ผมก็จะ เลี้ยงสลับกันไปอย่างเงี้ยครับสลับ ไปอย่างเงี้ยฮะเหมือนรังผึ้งนะครับ จะลักษณะนี้ครับ เลี้ยงไปลักษณะนี้ ครับ ก็ประกบกันครับ ประกบกัน เป็นด้านนี้ ครับ นี่ครับ จะออกมาลักษณะนี้ครับ แล้วก็ ให้อาหารนี่ก็ จิ้งหรีดก็แตกได้ประมาณ สี่วันนี้แหละครับ ก็ยังตัวเล็กอยู่ อันนี้ก็รุ่นที่สองนะครับรุ่นแรกได้อยู่ประมาณสิบสองโล ถือว่า ไม่มากแล้วก็ไม่น้อย ครับ โอเคครับเดี๋ยวมีอะไร จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ